สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ
NJStory กับน้องเจ้าเอ๋ยด้วย
เจ้าเอ๋ยอยู่ไหนอ่ะ เจ้าเอ๋ยโบกมือหน่อยค่ะ
ขอบมือค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายวันนี้นะครับเราจะมาทำภารกิจกันฮะเก็บขวดน้ำไปขายเอาเงินไปซื้อของเล่นให้เจ้าเอ๋ยดีไหม
ดีค่ะ
เออโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าภารกิจวันนี้จะสำเร็จหรือไม่อันนี้คือ ขวดและ
อ่ะอ่ะเอาไปเอา
ลังกระดาษที่เจ้าเอ๋ยเก็บไว้นะครับเพื่อจะเอาไปขายแล้วก็เอาเงินไปซื้อของเล่นกัน อ่าดีมากเอาใส่รถเลย เยี่ยมเดี๋ยวเจ้าเอ๋ยขับรถไปด้วยนะ โอ้โหไม่ธรรมดานะครับผม
อีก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 
นี่ นี่เราใช้แรงงานเด็กหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหม
โหเยอะมากเลยนะ
เยี่ยมเลย
โอ้ซื้อของเล่นซื้อขนม
เออได้เงินมาเจ้าเอ๋ยจะเอาไปทำอะไรคะ
ซื้อของเล่นเลย
อ่าจะเอาซื้อขนมหรือของเล่น
ซื้อทุกอย่างใช่ไหมลูก
<laughs> เยี่ยมมาก
อันนี้อันนี้เล็กๆ
โอเคเราของใส่รถหมดหรือยังเจ้าเอ๋ย
แล้วหมดแล้ว
หมดยังคะเอาของใส่รถหมดยังคะ
หมดแล้ว
หมดแล้วนะคะ เต็มรถเลยอ่ะเจ้าเอ๋ยขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ขึ้นไปเลยขึ้นไปนั่ง <laughs> นี่ของเต็มรถเลยนะครับ เราจะขนขยะไปขายกัน
ได้นี่ล่ะ
อ่า
กำลังจะไปไปไหนคะ
ไปของเล่น
ไปของเล่นไปซื้อเอาเอาเงินจากการขายของเก่า ไปซื้อของเล่น
ต้องทำเองทำเองทำเองอ่ะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ อ่ะเจ๋งพูดเลย
ฮะ แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปร้านขายของเก่านะครับเอา ขยะไปขายกันแล้วก็ได้เงินมาก็จะเอาไปซื้ออะไรเอ่ยเจ้าเอ๋ย
ซื้ออะไรคะ ซื้ออะไรคะ ซื้ออะไรคะซื้อของเล่น
เอาไหมของเล่นอ่ะเอาไหม
เอาไหม ถึงแล้ว
ปิด
จอดรถตรงไหนเรา รับซื้อของเก่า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 
จอดตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
แก้วได้สิบโล มาถึงบ้านแล้วนะครับ แล้วก็จับเจ้าเอ๋ยไปอาบน้ำนอนเป็นที่เรียบร้อย ดื้อมาก มาดูกันว่าวันนี้ขายของได้เงินทั้งหมดกี่บาท
สองร้อยสองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสามสิบ
เห็นไหม เท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบเอ็ดบาท มีค่าชื่อนะเขามีบอกนะ ค่าปอกพลาสติกสอง วงเล็บ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งร้อยกรัม
สี่สิบสี่
เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งร้อยกรัม ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาท แล้วก็มีลัง ห้าจุดแปด กรัม
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท มัน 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 มันจริงๆมันห้ากิโลป่ะ ห้ากิโล
แปดร้อยกรัม
แปดร้อยกรัม แล้วก็เพชร น่าจะเป็นขวด ขวด ขวด ขวดแก้ว
อ่ะ
ขวดแก้วอีกห้าสิบสองบาท แล้วก็แก้วรวมๆสิบบาท
แก้วรวม
ก็รวมทั้งหมดวันนี้ได้ทั้งหมด สองร้อย
ห้าสิบเอ็ดบาท
ห้าสิบเอ็ดบาท แล้วก็เจ้าเอ๋ยก็หลับไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
ดื้อมากเลยร้องไห้ลั่นร้าน
เดี๋ยว
อะไรวะร้านของเก่า
ร้านของเก่า ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของเล่นที่เจ้าเอ๋ยจะได้จะเป็นอะไรหน้าตาแบบไหน รอติดตามกันนะครับ เจ้าเอ๋ยขาแกะกี่โมงคะ สี่โมงเย็น เดี๋ยวสี่โมงเย็นเราจะมาแกะกล่องนี้กันเนาะ หลังจากที่เจ้าเอ๋ยเอาขยะไปขายนะคะ เรามาแกะกล่องนี้กัน มันคืออะไร
นั่นคือของเล่นเหรอ
ใช่เหรอคะ แล้วเมื่อเช้าเจ้าเอ๋ยเอาขยะไปขายมาได้เงินมาไหม
มีเงินมาเท่าไหร่คะ
ได้เงินมาสองร้อย เราเอาเงินไปซื้อของเล่น
ซื้อของเล่นได้กดไปทันด่วนมากเลย ขายได้พวกซื้อภาพพื้น
อ่า
อ่ะนั่งรอนั่งรอแล้วนั่งรอแล้วว้าว
มันคืออะไรคะ
ว้าว
มันคืออะไรอ่ะ
ให้ให้สวัสดีกันให้ขอบคุณก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณใคร ขอบคุณใคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณใคร
ขอบคุณ
ขอบคุณ ขอบคุณอาจิ๊บกับอานุ่นแล้ว
คืออะไรเอ่ย
ขอบคุณค่ะสวยๆแล้ว
เอามาไงนี่
โอ้ ชอบไหมคะถามได้ด้วย
เจ้าเอ๋ยชอบไหม
เจชอบไหมคะ
ทำไมคะ
น้องตอบก่อนชอบไหม
ไม่เหมือนกัน
เรื่องนี้ได้ด้วยเรื่องนี้ด้วย
เอาละเรียบร้อย
น้องคะชอบไหมคะ
ขอบคุณอาทิตย์ก่อนเร็ว
เร็วชอบขอบคุณนะจิ๊บสวยๆอีกรอบนึงเร็วน้องคะขอบคุณค่ะ
อันนี้นะครับก็เป็นของเล่นเด็กอายุสามขวบพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กตีได้มีเสียงดนตรีด้วยตั้งจินตนาการนะครับเป็นของเล่นที่ทำจากไม้
โอ้มีหลายแบบเลย
ปลอดภัยกับเด็กแน่นอน ตอนนั้นเราก็ต้องควรเลือกของเล่นที่มีความเหมาะสมกับพัฒนาการด้วยเนาะเจ้าเอ๋ยชอบไหม ชอบไม่ชอบถ้าชอบยิ้มหน่อย
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน
มองกล้องด้วยมองกล้องด้วย
ยิ้ม ยิ้ม
ยิ้ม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 
ขอบคุณด้วย
ยิ้มมองกล้องเร็ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวยๆอีกรอบ
ไปแล้วเรียบร้อย
Oh no!